ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญ ทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธธรรมกายเทพมงคล พระพุทธรูปปางสมาธิเกศดอกบัวตูม สร้างด้วยโลหะเนื้อทองแดง ขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร สูง ห้าสิบเจ็ด เมตร หรือเทียบเท่าตึก ยี่สิบ ชั้น พระพักตร์หันไปทางทิศเหนือ ซึ่งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จรรโลงเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเชิดชูประติมากรรมการสร้างพระพุทธรูป อันเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทย ในการนี้ทรงสงพระบรมสารีริกธาตุ ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระกรัน แล้วทรงบรรจุพระกรันลงในพระเจดีย์ พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานในบุษบก จากนั้นเสด็จออกจากพระพลาพิธีไปยังบริเวณหน้าองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคล ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นป้ายชื่อพระพุทธธรรมกายเทพมงคล ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ทรงกราบ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลสร้างขึ้นตามนิมิตของพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงปู่สด อดีตเจ้าอาวาส ซึ่งนิมิตเห็นลักษณะของพระพุทธรูปในขณะที่กำลังเจริญสมาธิกรรมฐาน ภายในพระเกศบรรจุดอกบัวสัตบงกฎ หล่อด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ หก กิโลกรัม ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และหัวใจขององค์พระหล่อด้วยทองคำน้ำหนักประมาณ หก กิโลกรัมเช่นกัน บรรจุบริเวณหน้าอกด้านซ้าย น้ำหนักขององค์พระรวม เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ตัน เริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์แล้ว พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงิน ในการสร้างพระพุทธธรรมกายเทพมงคล โอกาสนี้พระพรหมโมลีเจ้าอาวาสวัด ถวายพระพุทธรูป พระพุทธธรรมกายเทพมงคลจำลอง เนื้อทองคำ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายพระพุทธรูป พระพุทธธรรมกายเทพมงคลจำลองเนื้อเงิน ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วัดปากน้ำเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ตั้งอยู่ริมคลองหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่ อันเป็นลำแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม ก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดหน้าวัดอรุณราชวราราม และกลายเป็นลำแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบัน ภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุสำคัญมากมาย หนึ่งในจุดเด่นของวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือพระมหาเจดีย์มหาราชมงคล สถาปัตยกรรมภายนอกผสมผสานระหว่างรัตนโกสินทร์และล้านนา สูง แปดสิบ เมตร ภายในมีเจดีย์แก้วบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ปัจจุบันมีพระพรหมโมลีเป็นเจ้าวาด มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รูป